สวัสดีค่ะ ตอนนี้คนขาดนะครับ คนขาเจ๊ก็ขึ้นมาข้างบนค่ะ มาเก็บของข้างบนนะคะตอนนี้ คนมันขาด ไปหมอชิตนะคะ มีเดินทางต่อไปหมอชิตนะคะ
แก้เชือกให้ข้อยแหน่ครับ
เลยก็แล้วแกเสียค่ะเอาสแตนลงค่ะเจกรขึ้นมาชั้น6ค่ะ พวกร้อยข้างล่างก็ล้อเก็บค่ะเพราะว่าเจกรขึ้นมาแก่ เอาลูกน้อย3คนครับ ต่อกันไปค่ะ1 2 3คนที่3เป็นเจกรครับ อ้าว เดี๋ยว เออ ไป ขึ้นจอเก็บจอค่ะ ขึ้นจอเก็บไม่หนีค่ะเก็บก่อนที่ข้างบนค่ะสั้น6ค่ะ มันนี่เดินทางต่อไปหมอชิตนะคะขึ้นคนหลายบ่ได้เข้ามาไทยให้ แฟนคลับได้เบิ่งมันเข้ามาบ่ได้ค่ะมันแน่น แน่นเอียดค่ะ ลงไปแล้วค่ะสิ้นหนึ่งค่ะได้อีก ฟังสักนิดอีก2-3สิ้นค่ะ ข้างล่างก็เก็บ ราคาอยู่ข้างบนราคาเจ๊กรที่ชั้น6ค่ะ มากสแตนลงค่ะ เดี๋ยวสั่นของคุณละเจกร ตอนนี้รถก็อยู่ข้างล่างค่ะเจ้ากรกับมั่ง เมื่อเจ๊กรก็เอาออกด้วยราคานี่ เอาลวดอะไรยังออกครับ อันตัวล่างอันนึงนะ ที่ตัวล่างกลมแล้วนะ ด้านหลังก็เป็น รถลังรถอย่าง ขอบคุณทุกกำลังใจเลยครับที่กดไลค์กดแชร์เราเลยค่ะ เจ้ากองกันขึ้นชั้น6อะไรนั่นอยู่ข้างล่าง อีกสองคนด้วยกัน นี่สามคนกับมีหนึ่งมีสอง สอง สามก็เจกรนะคะเสียวปลายลงข้างหลังค่ะเวลามาลำเลือกแล้วก็สิ เจกรก็จะขึ้นมาชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น6ก็เอาป้ายลงกัน ป้ายประดับสากค่ะ วันนี้เลยคืออย่าลืมนะคะวันอาทิตย์ค่ะคุณวันอาทิตย์คุณจะเหงาได้ไงเลยค่ะอยู่หมอชิดนะคะมื้อนี้ กลับไปหมอชิดอีกแล้วค่ะ เก็บของเสร็จแล้วก็เดินทางหมอชิดค่ะมื้อนี้หมอชิดนะคะวันอาทิตย์ อ้าว ไป ลงแล้วลงแล้ว คอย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  คอยดึงเสียกลงค่ะ คอยดึงเสียกลง นี่แหละค่ะชั้น6ชั้น5แล้วนี่ชั้น5แล้วค่ะลงมาชั้น4ค่ะ เข้าไปกับเจ๊กองที่ลงมาชั้น4นี่แหละค่ะสแตนเลสที่มาถ้าเราของนี่บังไว้อยู่ค่ะ นี่ค่ะบังไว้อยู่ เจ๊กองลงมาชั้น4ก็เหลืออีก พักหนึ่งเลยค่ะคนกำลังเอาลง ลงมาชั้น3ชั้น3แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ลงมาชั้น3แล้ว แก่กันค่ะ เมื่อแก่ลวดแล้วก็เอาสแตนลงประดับเอาประดับลงค่ะ ทุกมือค่ะเจ๊ก็ขึ้นมาทุกมือแล้วค่ะเวลาเก็บ เวลาขึ้นแผ่เขาขึ้น เวลา มาลงมาต้องเจ๊กรต้องมางเพราะว่าถ้าสันเขาบ่ระวังบ่ได้เพราะว่ามันจะสแตนมันจะขูดกันมันจะขาดค่ะเจ๊กรก็ต้องอยู่ข้างล่างเขาอยู่ชั้น6เจ๊กรจะอยู่ชั้น5 ต้องพยายามผลักดันป้ายออกไปค่ะ บ่ให้มันขูดกันลงมา ต้องเอาตัวบนลงมาก่อนค่ะ เจมือเจ๊กรก็จะดันออกไปค่ะ บ่ให้เขา พวกข้างล่างก็จับดึงออก บ่ให้มันสแตนขูดกันค่ะ เพราะว่ามันสิบ่ได้ใส่บ่ได้โดนค่ะ มันต้องใส่มันฮอดครบปีนะคะ นี่แหละค่ะ สิดันไปสิละค่ะ นี่ นี่ออกไปแล้วค่ะ นี่ มือเจ๊กรก็สิดันออกไปสิละค่ะ ดันออกไป เขาก็พวกข้างล่างเขาก็สิจับ อ้าว พวกข้างล่างเขาสิจับมัน เจ๊กรก็จับเชือกไว้ แต่ว่าอยู่ข้างในไหมไง <laughs> สามคนก็สิรับข้างล่างครับ ก็สิยอดไปคนข้างล่างสองคน เจ๊หงกับพับเชือกให้เขาครับ
ไทยแต่เนี่ยมันกับพ่อ ให้ไปได้มีเบิ่งกับพ่อหรอล่ะ
ค่ะ ก็เอาลงแล้ว นี่เอาลงแล้ว จะมีคนสองคนนั่น รับต่อไปค่ะ รับต่อไปแล้วก็เอาไปใส่รถ
ป้าโทรศัพท์ครับ
เจ๊โฮมก็อยู่ข้างล่างเป็นคนมัดเชือก อันนี้แผนกที่ว่าของตัวใหญ่ๆนี่มันเป็นของทีมผู้ชาย ทีมผู้หญิงที่อยู่ข้างล่าง แต่ว่า
อันนี้
แต่ว่ายังบ่เศร้า
ของสำคัญเฮาก็เก็บค่ะ
อันนี้เก็บไว้พวกที่ว่า
ขนโลนเฮาก็เก็บ
ขนโลนเก็บไว้ เพราะว่ามัน
เส้นละ 100 กว่าบาทค่ะ
เส้นละ 100 กว่าบาท เพราะว่าเขาก็เก็บไว้ให้เพิ่น งานชิ้นใด นี่ราคาห้องมาชั้น 2 แล้ว ชั้น 1 ราคาเสร็จแล้วค่ะนี่ เดี๋ยว ย้าย นี่ลงมาชั้น 1 เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เรียบร้อยแล้วสองฝั่งค่ะ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
มาครับ นี่ครับ รอบที่สามมาแล้วนี่ครับ
นี่แหละค่ะ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ชิ้นสุดท้ายแล้วนี่ ละ เวลาขึ้นนี่ซุมผู้ชายขึ้น เวลาเนี่ยซุมผู้หญิงสองคนเจ๊กรก็จะเฮ็ดประดับ
มีแม่หญิงสองคนนะคะ
แม่หญิงสองคนย้ายเฒ่าสองเฒ่าก็สิ
น้อยนะคะ
ติดบังอายแล้วก็ติดบันได แต่ว่าคันผู้ชายนี่เป็นคนขึ้น
สาวเหลือหน่อย
แต่ว่าคันยามลงเจ๊กรจะเป็นคนขึ้นค่ะ ยามลงเจ๊กรจะเป็นคนขึ้นไปฮอดชั้น 6 แล้วก็ดันดันดันบ่ให้มันขูดกันค่ะ มันจะได้ใส่ฮอดคุ้มปีนะคะ เขาก็ต้องระวัง
ก็นำหา
ครับแล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็
เหมือนหาสองเครื่อง
นี่บันได หม่องบันไดนี่ ข้างล่างนี่ เจ๊กรกับเจ๊โฮมเป็นคนออกเบิดแล้วค่ะ นี่กับข้างชั้น แต่ว่าข้างบนนี่ พวกผู้ชายขึ้น ตอนขึ้นนี่ผู้ชายขึ้น แต่ว่าตอนที่ว่าลงมานี่ยามกลางคืนที่ว่าเลิกหมอลำเลิกแล้ว เจ๊กรก็จะเป็นคนขึ้นไป เอาลงมาแล้วก็ดัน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 ออกมาค่ะ เพราะว่ามันสิขูดกันค่ะ เราต้องระวัง เพราะว่าเราให้ใส่ฮอดคุ้มปีค่ะ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วกันค่ะ สิเอาคานลงเหลืออีกสองคานค่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ แล้วเจ๊กรสิเอาคานลงก่อนซอยกันเนี่ย สองคานนี่ค่ะ สองคานจบแล้วก็จะแล้วค่ะ เพราะว่าก็จะเหลือแต่เวทีหน้าเท่านั้นแหละค่ะ เอ้า ขอบคุณค่ะ มื้อนี้เดินทางไปหมอชิตนะคะ มื้อนี้เดินทางไปหมอชิตแม่นบ่
หมอชิต 2 จ้า มื้อแลงค่ะ
ไปจองตั๋ว ติดจองตั๋วหมอชิต
อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะจ้า สาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะครับ มาให้กำลังใจเจ๊โฮมเจ๊กรด้วยนะจ้า
เฒ่าสองเฒ่าบางเราบ่เห็นกันเลยนะครับ
แม่สองเฒ่า
แค่นี้แหละค่ะ คลิปหน้าจ้า
สองสาว
บ๊ายบาย